มาต่อเลย
มาชมการแข่งขันต่อนะครับ quarter ที่3ครับ ไปครับ
วอร์มร่างกายไปแล้วอันนี้มาวอร์มฝีปากหน่อยครับ
ไม่ลงนะครับ ซันครับ
ผมครับ
ซันเล่นบอลช้าครับมาส่งให้แวนแวนข้ามไป ไม่มีอะไรครับ เฮ้ยเซนเตอร์ไปยิง3คะแนน ไม่ลง แต่มันอยากลองครับ มันอยากลองว่ามันแม่นหรือเปล่า นะครับนัดไม่ลงครับ
จะโชว์ว่าเราแม่นตำแหน่ง
ส่ง
ฝั่งเนี้ยพอชี้ไปฝั่งเบี้ยว
ไม่ลงครับ
แต่เบี้ยวนิดเดียวเนี่ยขยับขาแล้วไม่ไป
โอ้ทำไมข้างล่าง
มาขึ้นไปครับปั๊มไปไม่ก็เก็บได้
มีแต่นะครับ ไม่มีอะไรครับ
งานนี้แหวน ส่งเข้าไปครับ
แหวนส่งพี่บูมพี่บูมตามขึ้นไปส่งให้แว่น แหวนใส่สเต็ปชู3คะแนนไม่ลงครับซันเก็บได้ครับ
อ๋อเหยียบเส้นนะออกก่อนนะ
9ครับ19เท่าไหร่นะ4 45 ต่อ 19 นะครับ
45ต่อ 19ครับ
ใหม่ rebound ได้ส่งน้องตั้ง น้องตั้ง ขึ้นไปส่งยัดกลับให้เพื่อนครับส่งไม่รู้กันนะครับ
ข้ามมา
จังหวะนี้ส่งช้าเลยนะครับ
ตรงเปิดทางขึ้นไปครับแหม
ส่งรัวๆครับเป็นฟาวลงด้วยนะครับ
โดนเกี่ยวจากข้างหลัง
เบอร์28ฟาวนะครับตกบอลนะครับไปตีนะครับ ได้แถมนะครับ ลูกโทษ1ลูกครับ ถ้าไม่ลงเล่นต่อ ฟิล์มฝากเปิดไฟในอาคารให้หน่อย ไม่ลงเล่นต่อนะครับ ไม่ rebound ได้ส่งพี่บูม มัด ข้ามไหมมัดไม่ข้ามครับส่งบอลให้แว่นแว่นส่งซัน3แต้มไม่ลง
มาเก็บไว้ได้ ไม่เหลือครับงานนี้เปิดช่องให้มันยิง
ไปครับนะโยนครับแป ด
ยิงทิ้งครับ อย่าเปิดช่องให้มันยิงนะครับ
สามร้อยยอดเล่นสามแต้มอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ไม่เล่นวงในเลยนะครับ
อย่าเปิดช่องให้น้องมาร์ทยิงเด็ดขาดนะครับมันจะเป็นลำบากทีมเราครับ ตอนนี้
บุกไปนะครับ
3-2ครับส่งมายัดเอ้ยพี่บูมยังเก็บไว้ได้ มาไหมไม่มาครับ น่าเก็บไว้ครับโดนบี้ครับโดนบี้ฮะ อ้าว
พี่แจ๊ค
แหมครับผม
นักกีฬาเป็นตัวด้วยครับนั่งเลยครับ เล่นบอลช้านะครับ เป็นตัวยิง จะเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้นะครับพี่แจ๊ค เปลี่ยนในลุงพลนะเปลี่ยน อ๋อเปลี่ยนคนนี้เปลี่ยนตัวยิงนะครับ สกอร์นะครับสกอร์47นะครับ 47-21 เปลี่ยนตัวยิงครับสั่นมานี่กัน
เย็นอย่าไปบังกล้องนะ อ๋อบาสใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ พี่ถามพี่ริมรู้พี่ริม โอเคขอบคุณมากค่ะ
ผมเก็บไว้ในถุงเนี้ยพี่แต่ไม่รู้ว่าของใครบ้าง ผมยัดใส่หมดเลยอ่ะ
โบซื้อไปแล้วสองลูกไงคะ
วันนี้เรามีลูกบาสขายนะครับ มีเหลืออีก9ลูกนะครับ ของแท้นะครับ BG 4,500ครับ มีมอกมาตรฐานนะครับ
ไม่ใช่ในลูกขาย
ลูกละ999 บาทนะครับ
มันน่าจะมีใครเก็บแหละ
4,500นะครับไม่แพงนะครับ โดน steal นะครับ วางสวยงามมากโอ้วางไปไม่ลงครับ
แล้วฮะ
เป็นฟาวล์นะครับ เบอร์12ว้าวตีขนาดทำแต้มนะครับได้ชูลูกโทษ2ลูกเหลือเวลาประมาณ5 นาทีนะครับ
โอ้โหหมากะตายเลยนะฮะเมื่อกี้ กะตายเลยหมาเลย สั้นมาบูม มาครับ สั้นได้เข้าไปครับออก180ตามยิงครับบอกว่าอย่าให้มันมีช่องครับมันจะลำบากทีมผมนะ อย่าให้มันยิงครับ เราควรฝั่งนั้นติดน้องมาร์ทด้วยนะครับอย่าปล่อยให้เขาว่างเดี๋ยวเขายิงสามครับ มันเป็นปัญหาของทีมเราแล้วเอาดิครับ เจอไหมครับ KN ตั้งแต่เมื่อวานผมเห็นกิ้ง กิ้งอยู่แถวถนนนะฮะ ไม่มีใครเก็บเลยผมเก็บไปให้ลูกนึงเนี่ย ไม่เก็บให้คืนไปแล้ว ถ้าหายก็ไม่รู้แล้วครับ ก็เห็นกิ้งอยู่ตรงนั้น
เจอปะเดี๋ยวไปดูในห้องให้
เดี๋ยวจะเช็คให้ครับเผื่อจะปนกับบาสเด็ก ใช่ ผมเจอลูกแหละแล้วก็ใช่ ได้ไปแล้วครับโอ้ยจะฝ่าทองล้อมไม่ได้ไงครับ ทางปากน้ำปราณขอเป็นตัว ลงไปแล้ว เติมกลางไปครับ จนละมุนครับไม่มีอะไรครับไปแล้วฮะ น้องวัน สบายมากครับลูกนี้ มาถึงก็นอนเลยฮะมันใส่กางเกงนอนไงมานอนเมื่อกี้ มาครับหลอกไปเกือบโดนจกครับ ความยาวมา ระยะ4คะแนนครับไป ด้วย
ไข่นุ้ยครับไข่นุ้ย
เมื่อกี้ให้4แต้มได้ไหมครับ
ไข่นุ้ยครับ เขาซ้อมนะผมเห็นนะครับเขาซุ่มซ้อม3 คะแนนทุกวันนะ
ไม่ครับโบไม่ยอมนะ
พี่บูว่าขอลองมั่ง
นั่นน่ะสิอาจจะลูกละ500แล้วยิงสักไกลเลย
เจวัดอะเจวัดอุดหนุนลูกละ500ไหมเนี่ย ยกมือนี่คือใช่ครับ
ใช่เลยใช่แน่เลยนี่
ห้า
ว่าแล้วยิงสักไกลเลย
เจวัดอุดหนุนฝั่งนี้มั้งเนี่ย พี่ไม้ครับพี่ไม้ข้ามไหมข้ามครับปึ๊บ
แล้ว
เครื่องยังไม่ร้อนนะครับ
โอ้โห ดูสเต็ปขาครับ
ได้แต้มครับน้องแวงครับ ตัวสำรองชุดนี้เล่นดีตัวจริงอีกนะครับ
ตัวจริงนั่งภาคอยู่นะครับบอกเลย ให้ริ้วล้อลงไปก่อนครับ
3 แต้มไม่ลงครับพี่บุ้มพี่บุ้ม น้องสั้น น้องสั้น1 2สเต็ปลงครับยัดกลางพี่มาร์ควางง่ายๆครับแต่ไม่ลงครับ
สวยงามครับโอ้โหจะดังท่านี้จะดังนะชัด โอ้โห
มันไม่ลงครับมันยังไม่เข้าที่ครับ
ยิงไป100 ครั้งครับยังไม่ลงฮะ
ต้องเอามันมาปรับ mindset ใหม่แล้วนะครับ
เอามันมาพากครับ
เล่นกันไม่ขอเวลานอกเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเอามาวางบนนี้ก็ได้
เหลือเวลา1 นาที 25 วินาทีครับ
นี่ครับหลอกส่งด้วยสายตาครับมาแล้วครับลูกละ500เอาไหมไม่เอาครับ
ไว้นี่ก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูเดินทอนได้
ไข่นุ้ย
โอ้โห
ใครก็ได้ปล่อยไข่นุ้ยหน่อยดิเดี๋ยวหาสอง
ครับ เดี๋ยวทีมเราเปิดท่ากันด้วยท่าเชิญนะ
ไว้บนนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวคู่ต่อไปจะเป็นระหว่างเพชรบุรีกับ KNBC นะครับเขาน้อยนะครับ ชมรมบาสเกตบอลเขาน้อย
นี่ quarter 3หรือ4ฮะ3ครับ โอ้ยโดนแท็กครับลูกนี้
โดนสไลด์กระเด็นเลยนะครับ
ชัดมาก
เบอร์8นะครับฟาวสกัดกั้นนะครับ ขาไม่นิ่งนะครับสไลด์ตามขานี่ไม่ได้นะครับ ฟาวบุคคลครั้งที่2นะครับ ฟาวทีมฝั่งละ3นะครับ3คะแนนไม่ลงนะครับ
โอ้โหโล่งๆเลยครับ เป็นไงส่งสวยมากครับ
ส่งสวยครับ แต่เพื่อนทำไม่ได้ก็ทำลาย
เพื่อนไม่เอาครับ
assist เพื่อนครับ
จบแล้วครับ assist ฮะ
นี่แหละครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับจากจ่ายครับ
เบียบมาแล้วมันต้องมาสักลูกครับลูกที่ 1,500 ครับ
double cut ครับ double cut ไปโดนบล็อกนะครับลูกนี้
เรื่องท่าทาง basic ต้องเรียกว่าปรมาจารย์ฮะ
ใช่ครับ
แต่แต้มนี่
สามร้อยยอดเน้นท่าอย่างเดียวครับ
เรียกอนุบาลครับ
พี่บูมยิ้มแล้วครับ12 วินาทีสุดท้าย
เบิร์นบอลครับ
เหลือ5 วินะครับ4 วินาทีนะครับ
4 วินาทีสุดท้ายครับ 3 2 1จบไปแล้วครับปากน้ำปราณนะครับ น้อง รบกวนนะครับช่วยไปปิดเบอร์ 43 ด้วยครับจังหวะเขาจะยิง3นะให้เขาไดเข้าไปนะฮะ อย่าให้เขายิง3ได้เลยนะถือว่าช่วยกันฮะ
พี่มาครับพี่มา
เอลิวแหม
โอ้โห ถ้าส่งง่ายๆได้ไปแล้วนะครับตอนนี้เล่นท่ายากไปหน่อยครับ สั้น ถ้าตันจะส่งให้มาจริง3ผมแนะนำนะครับ ยิงเองครับ
ลงครับ
ยิงเองครับว้าวครับไม่โดนอะไรเลยครับเป็นห่วงครับ บาสเกตบอลนี่เป็นกีฬาที่ต้องตื่นตัวตลอดนะครับ เมื่อไม่ได้ครับต้องมีสมาธิในเกม โอ้โห พุกนะครับ
พี่ตีบอกต้องมีการแข่งโต้ตลอดเวลาครับ
เอ๊ะยังไง พี่มาร์คอีกแล้วครับ
ไปแล้วครับ อ้า
โอ้โห
ว
วันนี้มันยังไม่ได้แต้มเลยครับขอร้องให้มันได้สักลูกเถอะ
ยังไม่มา เขาไม่ค่อยยิงใช่ไหมฮะน้องมานะ
น้องสั้น2 3ปึ๊บไม่ลงครับ
อ๋อ ตำนานเลยนะเนี่ยตัวนั้นเนี่ย
ตำนานครับตำนาน ACL นะพี่แจ็ค
เป็นการจ่ายแบบ
แว่
ทั้งแม่นทั้งเร็วมีอยู่คนเดียวเลย
จำชุดหายไปนิดนึงครับ
พรุ่งนี้ผมนั่งดู
โอ้ยมันบล็อกครับ
บาสบอยบาส มันมาเพื่อบล็อกอย่างเดียวครับ
มันมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละครับ
จังหวะชุลมุนครับไม่เก็บไม่ได้ฮะ เอ้ย
2 คะแนน30-58ครับ
ไปต่อครับต่อครับ
ต่อนะครับพี่แชมป์กริ่งลั่นนะครับ
มาครับอย่าปล่อยให้มันยิงครับ ช่วยติดด้วยครับโอ้ตัวนี้ติดไม่ต้องไปติดครับตัวนี้ ไปครับ 2-1 ครับ 3-1 ครับ โอ้โห้เสิร์ฟแบบนี้ครับ
โอ ยน่าจะเล่นเองนะครับไม่น่าส่งเลยครับ
ตายแล้วฮะ อ้าว
33ฟาวสกัดกั้นครับ
โอ้โห 3-1 ครับ
300 ยอดขอเวลานอกครับ
น้องสันครับ 3-1 ครับป้องกันไหวฮะไม่ธรรมดา
ผมให้พวกคุณออกมา พี่นก23คะแนนลงไหมไม่ลง นี่ พี่บาส ส่งพี่มาร์คครับส่งน้องตันครับ
มาครับขอสักลูกหนึ่งฮะวันนี้เอ้
3 คะแนน
ยมาจนได้ฮะ
นี่นะครับเอาไปแทนพี่แจ็คนะครับ
เอาซะหน่อยครับ ตายแล้วครับสั้น
สวยครับ
โอ้โหเละแบบนี้ฮะ
อันนี้อยู่ที่คนทำครับทำลาย assist เพื่อนอีกแล้วครับล้วงครับผมเห็นครับ เบอร์ รอกรรมการผ่านนะครับ เป็นฟาวนะครับ
ไม่รอดครับ
เมื่อกี้คืออ๋อขอกรรมการปรึกษากันนะครับ
อ่ะฝาคู่
สีแดง 02 ฟาวสีดำได้บอลนะครับเป็นฟาวเปิดข้างนะครับ โบเจอลูกบาสป่ะ พี่โบเจอลูกบาสป่ะ อยู่บนรถใครหรือเปล่า
bye bye เลย ทางเรานะครับมี
โต๊ะกลางมีขายนะครับ999 บาทครับ ซื้อ2ลูกเหลือลูกละ900นะครับ
ใช่เขียนชื่อให้ด้วยครับ
ได้ พี่มาร์คอีกแล้วครับไม่ลงครับ
มันมาแล้ว มันมาอีกแล้วเมื่อกี้นี้ฮะ
อ๋อเขาวางแผนกับน้องบาสนะครับ
อ๋อตัว support ฮะ
พี่ไม่รู้เการัฐได้ดูอยู่หรือเปล่านะครับ
บาส support ฮะ
2 3ยิงดีนะแต่ไม่ลงครับ
ไป
สั้นดีมาได้
ออกบอลครับมาแล้วมาต้องมาแล้วครับ
1 2มันก็ไม่ลงเหมือนเดิมครับ
แล้วสถิติครับตัวนี้แม่นด้วยครับบอกเลย
ผมว่าวางบอลง่ายกว่าชูดนะครับ
นั่นน่ะสิครับ
มันใน
สถิติเดิมนะครับน้องมานะครับชูลูกโทษ10 ลูกลง10ด้วยฮะ ลงพื้นฮะ ไม่ลงครับ
ปากน้ำปราณขอเวลานอกครับ
เป็นไงครับผมบอกแล้วครับสถิติเดิมครับตัวนี้ฮะลูกโทษไม่มีพลาดครับมันลงพื้นทั้ง10 ลูกเลยครับมันยิง10 ลูกเนี่ย ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อยครับนี่บอกไปแล้วเป็นไง กันนะครับไปกันมันหน่อยครับเดี๋ยวมันยิงสามครับผมบอกแล้วครับ ช่วยกันมันด้วยครับเดี๋ยวมันยิงครับ มันจะลำบากทีมผมครับ อย่าปล่อยให้มันว่างยิงฮะขอร้อง ช่วยไปกันให้หน่อยฮะ บอกแล้วช่วยกันให้หน่อยฮะอ๋อมาครับ
เฮ้ยแต่เสียวัดไว้มาแล้ว
โอ้ ยิงครั้งเดียวครับลงเลยฮะ
โอ้โห
100% ครับ
performance นี่ 100% นะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวว่าเราสุดยอดครับ
โอ้ยิงครั้งแรกก็ลงเลยฮะ
ลูกครับ
100%
ประวัติเชื่อผมไม่ต้องยิงแล้ว เรารักษาสถิติไว้
โดนเนี่ย
ไอ้หมาใจร้ายไม่ปล่อยน้องขึ้น
พามาต้องมาโอ้
มา เหมือนเด
ยิ
ม
ฟอร์มดีขนาดนี้ครับ
วันนี้ผมขออนุญาตตัดต่อลูกพี่มาร์คเล่นนะครับ
โอ้โห โดนครับ เอามาฮิต
เป็นบอลออกนะ
มัวแต่ชื่นชมอยู่ฮะ
โดนหัวนะครับโดนหัวตัวเองออกนะครับ
อ้าว ตบใส่หัวเลย
สีแดงได้นะครับ
บอส
สามเบี้ยวครับผมเห็นมุมนี้ เวฟครับเวฟแหกแล้วครับไม่แหกครับ อาร์มครับอาร์ม
มีท่ายิงใช่ไหมครับ
ท่านี้นะครับท่า signature ของเขาครับ
scoreboard ครับถูกต้องนะบังเหรอ อ๋อ <laughs> ไม่ทันแล้วครับ อ้าว
เป็นไม่ได้นะครับพัด backcourt นะครับ หมดล็อก14 วินะครับ เวฟซ้ำยิงไม่ลงครับ ไถเข้าไปยังไม่ลงเหมือนเดิม
โอ้โหมันชุดเอง rebound เองนะ
เวฟส่งอาร์มครับอาร์ม
ตรงนั้นดงหมดเลยนะฮะ
ปากน้ำปานเตรียมตัว ไม่ลงนะครับ เป็น สีใครออกครับ โดนบวกแล้วออกเลยใช่ไหมครับ
อ๋อสีแดงยังได้อยู่นะครับ
ก่อน มาส่งตัน ส่งมัดเอาสักลูกสิครับวันนี้
โอ้โห นี่ขนาดกันแล้วมันก็ยังยิงนะฮะ
วางสวยงามนะครับ2 แต้มครับ
เบอร์43นี่ปล่อยไปเลยฮะ
35 ต่อ 65ครับ เอิร์ธส่งตันส่ง3 นี่ครับ
เอ้ ย
มาส่งเพื่อนเอาไม่ได้อีกแล้ว
หิวคะแนนกลับบ้านครับ ไปครับได้แล้วลุยครับงานนี้ฮะ ลุยเดียวครับโอ้โหจังหวะนี้ขึ้นเองน่าจะ ง่ายกว่า
มันเสียอยู่อย่างนึงคือมันไม่ทำจังหวะมันหลุดอย่างเงี้ยมันไม่ทำ ใช่มันต้องวางแล้ว
โอ้โหไปคว้ามาเลย
ดิวครับ ไปเลย rebound ให้เพื่อน
นี่ครับให้เครดิตเพื่อนครับโอ้ยอย่าไปให้ตรงนี้
โอ้โหเสียของจริงๆนะ
เป็นผมปาทิ้งด้วยฮะ
เสียของมากๆครับ
ผมเคยส่งให้มันแล้วลูกนึงฮะมันเอาไปขว้างทิ้งฮะ นั่นนะสิแอบกระซิบข้างหูแน่เลยไอ้ตัวนี้ครับ
เหินเวหะ
อ๋อ
ได้ครับ2 คะแนนครับ
อ้าว
ได้จ่ายเพื่อนครับ
แอบไป
พี่นุกไปส่องสามแล้วพี่นุก
นินจาครับให้เครดิต ให้เครดิตให้โอ้โห
ต้องไป rebound แล้ว
ตายแล้วโอ้โห
นี่แหละม้ามีประโยชน์กับลูกนี้นะครับ
เนี่ยพี่นุกเราอุตส่าห์ขอเครดิตแหมอุตส่าห์ไป steal มาให้
เหลือเวลา 43 วินาทีสุดท้ายนะ
ไป อุตส่าห์บอกไม่ไปยืน180ด้วยนะตายแล้วจะขอซะหน่อยนะ แหมครับดวลสามแล้วครับ มาครับ
ครับ
หมดเวลาแล้วนะฮะ
พี่นุกต้องยิงครับ3 แต้มย่อทั้งต่ำขนาดนั้นไม่ลงครับ
อีก2 วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
เกาเฉยๆครับเขาบอกเกาเฉยๆเกาเฉยๆมันไม่ลง
น้องไม้ครับเป็นโอกาสของน้องไม้แล้วครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
4 หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ
ขอขอบคุณนักกีฬาทั้งสองท่านด้วยนะครับ
SRYBC เอาชนะ ปากน้ำไปได้70-35 นะครับ ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่าน